สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ <laughs> กินแต่เผ็ดๆเนาะพี่น้องพี่น้องสิตกใจ ขนมปังทอดพี่น้องครับผม ขนมปังทอดหาไส้นะครับคนนี้ จักใส่หยังเอามาเบิ่งใส่นี่ขนมปังทอดหาไส้แล้วก็ ต้มเกี๊ยว ต้มเกี๊ยวสามรสสามไส้ ดี ทอดได้นี่พี่น้อง มันจะเคยกินอุ้ย อืม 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 เกี๊ยว เดี๋ยวสิมีคนถามมาซื้อใส่ พิกัดตลาดอยู่ตลาดมาเราเสือโกก ซีฟู้ดให้นำ อันนี้เกี๊ยวใส่หมู อืม แซ่บ อืม ไส้หมูไส้เบคอนแล้วก็ไส้ปูอัด ใส่ปูอัด พี่น้อง แซ่บๆเหมือนกัน อืม หอม อืม ได้ใส่ต่อ อืม อืมช็อกโกแลต <laughs> สิบบาทสิบบาทสิบบาท สิบบาทสิบบาทสิบบาทก่อนนั้นสิบบาท อืม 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 จิ้มก็ด้วยแซ่บ ขี้โชะบ่เออ ไว้ซีอิ๊วขาวดอก อืม อืม กินเผ็ดหลายไส้ก็สิขาดเป็นคือกันเด้อคน อืม กินแนวนี้แหน่ ซีฟูด อืม เด้งนุ่ม อืมใส่หมูหยองดีกว่า อืม ขอหมูหยองหน่อย อืมฮอทดอก ปูอัด นี่เป็นหมูหยอง ดีเว้ย โอ้โห อืม อืม ขายถูกจ้ะ ได้อิหยังน้อแม่ค้า ผมว่ามันถูกเกินนะ <laughs> เอาจริงๆนะขายสิบห้าบาทก็ไม่ ไม่เสียหาย อันนี้เขาเล่นขายอ่าสิบบาทมันก็ กำไรน้อยแน่นอนน่ะ แต่คือว่าเนาะขายทั้งต่างอำเภอเนาะบ้านนอกมันก็นั่นแหละ อืม ไส้ก็ตั้งเยอะนะทุกคนเห็นไหม ผมดูก็รู้เลย เขาทำไง ไม่ยาก ใส่แป้งใส่ไข่เห็นใส่แป้งใส่เกล็ดขนมปังเห็นไหมเกล็ดขนมปังนะ ที่เขาเอาไปทอดกับยำปลาดุกฟูนะเห็นไหมแพงนะตอนนั้น เบิ่งก็ใส่แน่นอันตันเอาเบิ่ง นี่ใส่ดิพี่น้อง แซ่บ อืม อืม กินได้ซ้ำนี่ล่ะอิ่ม ขนมปังสามอัน แก้วอีกเสื้อ โคกพร้อม มีแห้ง กินเผ็ดมื้อเช้าเกือบตาย ไปกินก๋วยจั๊บบ่ได้ถ่ายคลิปดอก ใส่บักพริกหลายโพดแสบใส่เกือบตายพี่น้อง บางเจ้าคนถามว่า เผ็ดบ่กินแนวนี่เผ็ดนะครับแสบใส่บ่แสบนะครับอืม แสบแน่นอนครับบัดยามมันแสบมันแสบเป็นตาย้าน อยู่หลังบ้าน อยู่สวนหลังบ้านพี่น้องเอาแซ่บๆครับผมเดี๋ยวจะมีคนถามว่าอันคนต่างจังหวัดก็สิบ่ได้มากินดอก เอาคนบ้านเฮานี่แหละ อยู่อำเภอเราเสือกกตลาดมาเราเสือกกนะครับ สิบบาทไปแล้วครับพี่น้อง